สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาดู วิธีการทำร้าน ให้กับมะเขือเทศ แปลงตรงนี้ผมก็ปลูกมะเขือเทศไปอยู่ แปดเก้า ต้น แล้วก็มาทำร้านของมัน อุปกรณ์ที่ทำก็จะมีไม้เป็นหลักนะครับก็จะมีไม้หลักมัน อยู่เก้า เก้าอัน นะเก้าอันหรือเก้าต้นหรือเก้าเล่มนั่นแหละเอามาปักตรงหัวตรงกลางแล้วก็ตรงท้าย เสร็จแล้วก็ทำคาน ทำคาน นะแล้วก็ เอาไม้มาพาด นะไม้มาพาดก็ ใช้ตอกมัดใช้เชือกใช้อะไรมัด นะครับก็เป็นร้านให้กับมะเขือเทศ ปลูกไปได้สักสามอาทิตย์มันก็จะสี่อาทิตย์มันก็จะโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาเลยคานเราตรงนี้ เมื่อมันสูงขึ้นมาลักษณะแบบนี้มันก็ ปล่อยกิ่งปล่อยยอดมันพาดไปตรงคานของเรา เราทำร้านแบบนี้มันก็มีข้อดีคือหนึ่ง กิ่งมันได้พาดอย่างเงี้ยกิ่งไม่หัก เวลามันมีออกเวลามันออกลูกเยอะๆเนี่ยมันมันหนัก มันหนักกิ่งมันจะหักนะถ้าเราไปเอาไม้ไปปักเป็นเล่มสองเล่มหรือเป็นซุ้มมันเป็นสามอย่างสามขาสี่ขาเนี่ย เราต้องผูกขึ้นไปเรื่อยๆเวลา มันออกลูกเยอะๆกิ่งมันก็จะหักลงมาอีกผมเคยทำลักษณะแบบนั้นนะแต่งวดเนี้ย ก็เปลี่ยนวิธีมาทำเป็นร้าน ลักษณะแบบนี้นะครับก็ได้ผล นะครับ ลูกมันออกมากิ่งมันออกมามันก็จะมาพาดมากองไว้ตรงนี้ เราก็จะเก็บง่าย การเก็บเกี่ยวก็จะเก็บเกี่ยวง่าย นะลูกไม่ช้ำไม่เสียถ้าเราปล่อยมันกองไว้กับดินเนี่ยไอ้ที่อยู่ด้านล่างนะ กิ่งมันทับยอดมันไปทับใบไปทับลูกไปทับกันเนี่ย ไอ้ที่ออกใหม่ๆก็อยู่ข้างบนไอ้ที่ออกก่อนก็อยู่ข้างล่างก็ ทำให้ลูกมันเน่ามันช้ำมันเสียนะครับ ก็เสียหายผลผลิตของเรานะครับทำแบบนี้ลักษณะแบบนี้ก็ จะง่ายอะท่านผู้ชมง่ายในการดูแลง่ายในการเก็บ นะครับง่ายในการ ที่เราจะมาจัดการเรื่องอย่างอื่นนะเรื่องหญ้าเรื่องอะไรที่อยู่ใต้ร้านเนี่ยเราก็สามารถที่จะล้วง หรือง่ายต่อการที่เราจะมาเติมปุ๋ย นะเติมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรต่างๆที่เราก็โยนโยนเข้าไป ใต้ร้านนี้ก็จะเป็นปุ๋ยให้มัน นะคือท่านผู้ชมท่านใดที่ปลูกมะเขือเทศที่บ้านอยู่ ปลูกในกระถางปลูกอะไรอะไรต่างๆถ้ามีวัตถุดิบ เอ่อถ้ามีมงมีไม้อะไรต่างๆก็ จะทำแบบนี้ก็ ไปลองทำได้นะครับยินดีนะครับยินดีนะครับจะทำตามแบบผมนี่ก็ยินดีเนาะ มันก็ ดูสวยงามนะเป็นสัดเป็นส่วน ที่สำคัญเราเก็บเกี่ยวได้ง่าย ผลผลิตเราก็ไม่เสียหายนะครับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดูวิธีการทำร้านมะเขือเทศนะครับร้านมะเขือเทศแล้วก็ ดูผลผลิตที่มันกำลังออกนะกำลังออก กำลังโตกำลังงามนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ